สวัสดีครับพี่น้องชาวนิติทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการซ๊ะป๊ะอาชีพ อี พี สอง นะครับในวันนี้ซึ่งก็เป็นรายการที่จะแนะนำอาชีพเกี่ยวกับที่นักศึกษานิติของเราเนี่ยสามารถไปยังอาชีพนั้นๆได้ ทางที่เกี่ยวข้องกับทางสายนิติศาสตร์บ้าง หรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องหรืออาจจะต้องเอามา advance กันนะครับ ซึ่งก็เป็นรายการดีๆ โดยคณะนิติศาสตร์ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากรุ่นพี่ศิษย์เก่าของคณะนิติศาสตร์ของเรานี่เองนะครับ ที่จะมาแนะแนวหรือแนะนำวิชาชีพ หรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ของเราเนี่ยที่ตอนนี้เราก็อยู่ปีที่สามแล้วนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมตัวที่จะเข้าสู่วิชาชีพนั้นๆ หรือในการเตรียมตัวต่างๆ นานานะครับ ที่อาจจะเป็นแนวทางเลือกให้กับเราในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวขอให้แขกรับเชิญของเรานะครับ แนะนำตัวกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่จ๋านะคะคณินทรา นนทธรรมนะคะเป็นศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นที่สิบสี่นะคะปัจจุบันทำตำแหน่งนักวิชาการที่ดินปฏิบัติการสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่จ้ะ พี่บรรจุ จบปีสองห้าห้าหนึ่งบรรจุสองห้าห้าสี่ตอนที่บรรจุบรรจุที่สาขาฝาง
โอ้
อ่าพี่บรรจุ
บ้านน้องบ้านน้องเลย
อ่า
คนฝางอะไรประมาณนี้
อ๋อ คนฝางโอ้โหสมัย
อาจจะเจอกันบ่อยเมื่อก่อนแต่ว่าเราจำกันไม่ได้อะไรประมาณนี้หรืออาจจะไม่รู้จักกันอะไรอย่างนี้ครับ
เราอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวนะเราห่างกันหลายรุ่นอยู่ผมอาจจะอยู่มัธยมหรือว่าประถมอยู่ด้วยซ้ำใช่อาจจะตามพ่อแม่ไปเอ้ยแต่สมัยนั้นหนาวมากแอบนอกเรื่อง
อาจจะตามพ่อหรือตามแม่ไปอะไรประมาณนี้นะครับ หนาว
หนาวจนแบบนั่งเซ็นจดทะเบียนคือมือสั่น
ประมาณนี้ดีไม่ดีแบบเอาเตาอั้งโล่ไปตั้งกลางสำนักงาน
ใช่ โอ้ชาวบ้านมาจ้าแบบประมาณนั้นมียกมาเอง
อ๋อ ยกมาเองนะครับ ครับครับเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับคือลักษณะและรูปแบบของงานที่ทำอะครับอย่างพี่จ๋าคือนักวิชาการที่ดินใช่ไหมครับคือลักษณะงานที่ทำคือเป็นในรูปแบบไหนนะครับ
อ่าต้องก็บอกก่อนเลยว่านักวิชาการที่ดินนะครับอ่าในส่วนของที่พี่ทำเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสอบสวนสิทธิและนิติกรรมก็เป็นอ่ากรณีที่ เราอ่ะมีที่ดินหรือห้องชุดจะมาจดทะเบียนประเภทต่างๆจะเป็นขายเป็นเรื่องให้เป็นจำนองเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือก็ต้องมาหาพวกพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ครับซึ่งในตำแหน่งของพี่เนี่ย นักวิชาการที่ดินเนี่ยอ่าตำแหน่งก็จะมีที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสำนักงานที่ดินสาขาครับก็จะมีอยู่ทั่วไปทุกอำเภอทุกจังหวัดเนี้ยครับอ่า เวลาชาวบ้านเข้ามาเนี่ยก็เราก็มีหน้าที่สอบสวนสิทธิ์ของเขาว่าเออวันนี้มาทำอะไรอ่ายกให้ที่ให้ใคร อะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยครับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมแต่ว่านักวิชาการที่ดินเนี่ย ยังมี หน้าที่อื่นอีก เช่น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในฝ่ายทะเบียน เราก็จะเป็นพวกสอบสวนสิทธิ์อย่างที่พี่ว่า แต่ถ้าเราอะได้เข้ามาสู่ตำแหน่งนี้แล้ว แต่อยู่ฝ่ายกลุ่มงานวิชาการ มันก็จะต้องมีหน้าที่อื่นๆออกไปอีก พอมาที่กลุ่มงานวิชาการเนี่ย จากเดิมที่เจอชาวบ้านใช่ไหม เจอชาวบ้านเจอหัวหน้า แต่พอเข้ามาที่กลุ่มงานวิชาการเนี่ย มันกลายเป็นว่าเจอแต่กองเอกสาร
กองเอกสารอยู่นี้เองอะไรประมาณนี้
ใช่คราวนี้เป็นกองเอกสารแล้ว เพราะว่าเรื่องต่างๆที่มันส่งมาจากสาขาเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่กลุ่มงานวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกโฉนด เรื่องเพิกถอน เรื่องขอใช้ขอถอน ขออนุญาตดูดทราย ขออนุญาตจัดสรร ทุกอย่างเข้ามากองนี้ แม้กระทั่งงานอุทธรณ์ งานคดี ซึ่งเราก็ต้องทำแก้ต่างคดีส่งอัยการด้วย ดังนั้นคือพอมาอยู่กลุ่มงานวิชาการก็คือจะเริ่มใช้กฎหมายเยอะมากขึ้น กรมที่ดินเนี่ยในแต่ละที่นะคะ ถ้าเป็นสาขาจะมีสามฝ่าย ก็คือฝ่ายอำนวยการ
อืม
ฝ่ายทะเบียน แล้วก็ฝ่ายรังวัด ก็จะมีสามฝ่าย
อืม
แต่ถ้าเป็นจังหวัดเนี่ย ก็จะเพิ่มฝ่ายกลุ่มงานวิชาการเพิ่มขึ้นมา โดยหลักแล้วก็จะมีสี่ฝ่าย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากเรียนรู้งานเรื่องอื่นๆ เราก็สามารถขอย้ายเข้าไปทำงานในกรม ซึ่งในกรมก็จะมี
อืม
advance อีก ก็จะมีแต่ละสำนักอีก
ก็คือในกรมก็คือไปที่กรุงเทพเลยอย่างเงี้ยครับอ๋อแปลว่าเป็นแบบศูนย์กลางเนาะ
ใช่ ใช่ ก็อาจจะแบบอาจจะย้ายไปเป็นนักทรัพย์ได้
อ๋อแปลว่ามีฝ่ายย่อยกว่านี้อีกหลายฝ่าย
ใช่ใช่ก็คือตำแหน่งนักวิชาการก็คือถ้าในกรมนี้ก็ย้ายเป็นสามารถมาแบบย้ายเป็นนักทรัพย์ได้
ครับก็อย่าง อี พี ก่อนนะครับทุกคนคือที่เราได้สัมภาษณ์พี่ภูไปเนี่ยซึ่งทำงานเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจนะครับเขาก็มีวิธีแบบเลื่อนขั้นของเขาไปเนี่ยโดยการสอบคือถ้าเราจะเลื่อนขั้นหนึ่งเราก็ต้องมีการสอบสอบทั้งข้อเขียนสอบทั้งสัมภาษณ์เหมือนสอบวัดความรู้ความสามารถเพื่อที่จะได้เลื่อนขึ้นระดับถัดไปถัดไปในส่วนนี้คือกรมที่ดินเป็นของภาครัฐใช่ไหมครับก็คือใน
ค่ะผม
เรื่องของการเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีการสอบอะไรแบบนี้ไหมครับหรือว่าแบบ
ต้องมีครับ
ต้องมีเหมือนกัน
ใช่ของของของที่ดินเนี่ยก็มีทั้งแบบสอบด้วยแล้วก็คุณต้องมีอายุงานด้วย
อืม
ครับก็คืออย่างที่พี่บอกอะว่าจะเป็นหัวหน้างานได้ไงคือคุณก็ต้องอ่าทำผลงานทำวิชาการก่อนทำผลงานให้เป็นชำนาญการ แล้วพอเป็นชำนาญการเนี่ยคุณก็ต้องอ่าทำผลงานแล้วก็มีสอบเลื่อนระดับด้วย
มีสอบเลื่อนระดับด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ทุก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 ๆอ่าในระดับอะจะต้องมีทั้งส่งผลงานแล้วก็มีสอบมีทั้งสอบข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์เลยนะ
เหมือนกันเลย
ใช่
ครับ
ถ้าเป็นระดับผู้บริหารจะเป็นเจ้าจังหวัดเป็นอะไรเงี้ยอาจจะต้องสอบวิสัยทัศน์เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ วิสัยทัศน์แบบว่าเราแบบมีวิสัยทัศน์มองการไกลแบบเพื่อองค์กรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือแบบพี่ไม่เคยหรอกนะ <laughs> เพราะว่าเอาเอาจริงๆพี่อยู่ตำแหน่งนี้มาก็สิบกว่าปีแล้วคือพี่ยังไม่ยอมไม่ยอมเลื่อนไม่ยอมสอบไม่ยอมอะไรเพราะว่าก็ไม่อยากย้าย
อ๋อไม่อยากย้าย
นะดังนั้นคือความก้าวหน้าเนี่ยมันต้องเลือก ระหว่างความก้าวหน้ากับว่าเราจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่หรือยังไงไง อย่างในช่วงเนี้ยพี่ก็ยังแบบยังเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวก่อนแต่ว่าเออก็คิดว่าเดี๋ยวต้องคงขยับขยายละเพราะว่า
แต่ว่าในอนาคตก็แบบวางแผนไว้
ใช่เดี๋ยวปีหน้าพี่ก็คงสอบแล้วถ้าสอบทีนี้คือถ้าสอบแล้วก็ไปเรื่อย
สำหรับคำถามต่อไปครับคืออยากทราบว่าทักษะที่จำเป็นในการเข้าสู่วิชาชีพนี้ครับว่าเราควรจะมีทักษะหรือว่า skill อะไร แบบที่อยากเน้นย้ำไหมหรือว่าแบบทักษะพื้นฐานทั่วไปที่ว่าควรจะมีเกี่ยวกับวิชาชีพนี้ครับ
สำหรับวิชาชีพนี้เนาะอย่างที่แบบพี่ว่าถ้าแบบเราเข้ามาสู่นักกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ว่า กฎหมายมาใช้อยู่ในตำแหน่งทุกตำแหน่งหลายๆวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นทนายเป็นอัยการเป็นศาลเป็นอะไรแม้กระทั่งที่ตำแหน่งนักวิชาการที่ดินของพี่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ก็คืออ่า ที่เรานี้ก็คือการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาการอ่านนี่แหละอ่านแล้วคือจับประเด็นจับใจความให้ได้ อ่าแล้วก็สรุปให้ได้ว่าเออระเบียบนี้กฎหมายนี้เขาว่าอะไรเพื่อที่เราอะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราจะได้เดินตามระเบียบ ได้อย่างถูกต้อง ที่ดินอะหัวใจคือการบริการดังนั้นการที่ชาวบ้านเดินมาเนี่ย เดินเข้ามาสอบถามมาหาที่ดินเนี่ยคือเขามาขอมารับบริการเราละเราในฐานะผู้ให้บริการเราก็ต้องมีทักษะในการพูดที่ดีแม้กระทั่งแบบมีช่วงหนึ่งที่ท่านเจ้าพนักงานคือต้องแบบประชุมแล้วทุกคนต้องมาหัดว่าแบบสวัสดีค่ะอ่ายินดีต้อนรับสู่สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรให้รับใช้ไหมคะก็คือแบบ
ก็คือการบริการ
ใช่ก็คือแบบ pattern คือมา
แบบสมมุติว่าตามแต่พื้นที่สมมุติที่ฝั่งก็สวัสดีเจ้าติดต่ออย่างเจ้า <laughs> ประมาณนี้เนาะก็แบบอาจจะแบบลดทอนไปแต่ก็ยังคง
แม นอ่า
concept การบริการอยู่
ใช่แต่การถ้าเกิดว่าเราแบบอ่ามีทักษะในการพูดเนี้ยกรณีที่ชาวบ้านเขาร้อนๆมาหรือว่าเขามีปัญหามาแต่เราพูดจาดีอะไรเงี้ยถึงแม้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้แต่เราสามารถพูดคุยให้เขาเนี่ยผ่อนคลายมันก็ทำให้อารมณ์ของเขาลดลงแล้วคือลดการโต้แย้งไปด้วยใช่ตอนเนี้ยพี่คิดว่าแบบน้องๆที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีทักษะด้านภาษา
นะครับ อืม
ด้วยเพราะว่าตอนนี้คือแบบคนจีนมาซื้อคอนโดเอยต่างชาติที่มาซื้อคอน่โดมาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดหรือเขามีปัญหาในส่วนของคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเข้ามาแล้วบางครั้งคือเขาไม่ได้มีล่ามมาเหมือนไปศาลศาลเขาจะมีล่ามอยู่นะแต่มาที่ดินไม่มีล่ามดังนั้นคือบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องอย่างพี่อะพี่ก็พูดกับเขาจนเมื่อยมือ
ใช อ๋อ
<laughs>
ภาษามือ
กลายเป็นภาษามือนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นคือเรื่องของภาษาก็สำคัญอยู่แต่พี่ว่ามันสำคัญทุกอาชีพอะตอนนี้ภาษา
อืม ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยตั้งแต่ตอนเรียนเนี่ยเราอาจถ้าเราจะมาสายนี้เนี่ยเราจะต้องแบบเตรียมความพร้อมในตอนเรียนอะไรยังไงบ้างหรือว่าแบบมีวิชาที่อยากจะแนะนำไหมนี่ครับ
ถ้าเกิดว่าผมอยากแบบน้องๆหลายๆคนที่อยากอยู่นักวิชาการที่ดินหรืออยากทำงานกรมที่ดินอยากเป็นอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยนอกจากที่เรื่องของกฎหมายที่ดินแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องจะต้องเรียนรู้แล้วก็คือตั้งใจเรียนมาตั้งแต่แรกคือพวกกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องของมรดก
อ๋อเรื่องมรดกอ๋อก็คือเรื่องที่ดินแต่ว่าก็ยังคงเกี่ยวข้องกับกฎหมายมรดกด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าน้องจะต้องสอบสวน ความเป็นทายาท
อ๋อสอบ ความเป็นมาประมาณนี้มรดกตกทอด
ความเป็นมาว่าใครเป็นทายาทไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการที่แบบ อ่าที่ดินเนี่ยมันสามารถตกทอดทางมรดกได้โดยการมาโอนมรดกซึ่งถ้าเราจะโอนมรดกยก นอกเหนือจากการที่เป็นทายาทโดยธรรมแล้วเนี่ยก็อาจจะมีทายาทตามพินัยกรรม
อืมยังมี
อีกดังนั้นใช่ดังนั้นเราก็ต้องมีเรื่องของทายาทตามพินัยกรรม
พินัยกรรมถูกต้องไหมอะไรแบบ
ใช่แล้วก็ต้องมาพิจารณาว่าพินัยกรรมถูกต้องไหมเป็นทายาทตามพินัยกรรมถูกไหมจริงไหมแล้วก็ทรัพย์ที่เขาระบุเนี่ย
เป็นทรัพย์เป็นทรัพย์ตัวนี้จริงไหมอะไรประมาณนี้
ใช่ตามพินัยกรรมไหมหรือแล้วถ้านอกทรัพย์นอกพินัยกรรมจะทำยังไง
อ่า
อ่าดังนั้นก็ต้องแบบต้องมีความแม่นเรื่องพวกกฎหมายมรดกกฎหมายเรื่องพินัยกรรมเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับแล้วก็กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมาณนี้ในเรื่องของกรรมสิทธิ์เรื่องของอะไรประมาณนี้ด้วย
ด้วย นิติกรรมสัญญาเนี่ยอาจารย์ไพศิษฐ์เนี่ย <laughs> อาจารย์ไพศิษฐ์เนี่ยน้องก็ต้องตั้งใจสี่กระชอนของน้องเนี่ยเพราะไม่ใช่สี่กระชอนของอาจารย์เนี่ยหนูก็ต้องท่องละค่ะเพราะว่าเข้ามาเริ่มสอบ
มีมาแต่ไหนแต่ไร
ใช่เพราะเริ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องใช้นิติกรรมของแกละสี่กระชอนแล้วเรื่องของความสามารถ มีสภาพบุคคลไหมมีความสามารถไหม อะไรก็คือต้องพิจารณานิติกรรมนะคะน้องภัยแก่สิทธิ์เอาไม่ใช่ <laughs> ก็มีอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยที่ดินมันต้องใช้ด้วยเหรอกฎหมายอาญา
กฎหมายอาญา
ใช่
เอ๊ะใช้ในส่วนไหนนะ
ก็กฎหมายอาญาก็มีอย่าลืมนะเป็นข้าราชการถ้าเขาฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดมา
โอ้เจ้าหน้าที่เรื่องเจ้าหน้าที่
ใช่เจ้าหน้าที่เราก็ต้องแบบมาว่าเออองค์ประกอบของหนึ่งห้าเจ็ดมีอะไรบ้างแล้วเราทำผิดไหมจริงไหมแล้วก็แบบเราอาจจะได้ใช้ได้แบบกรณีที่ชาวบ้านแจ้งความเท็จ
อ๋อ
อ่าเราก็ต้องไปแจ้งความที่
ก็คือไปแจ้งความชาวบ้านต่อกรณีที่ว่าแจ้งความเท็จกับเรากับเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเป็นวิชาชีพที่ต้องบูรณาการกับวิชากฎหมายเกือบทุกแขนงหลักของคณะนิติศาสตร์หรือว่าของการเรียนกฎหมายเลยทีเดียวนะครับงั้นก็แบบอยากให้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
พี่จ๋าแนะนำวิธีการเรียนสักหน่อยครับว่าแบบอ่าตอนเรียนเนี่ยพี่จ๋าแบบมีวิธีไหนไหมอะไรประมาณนี้ที่ว่าแบบอยากแนะนำน้องๆหรือว่าแบบมีทริคส่วนตัวอะไรไหม
ก็สำหรับวิธีการเรียนนะคะของพี่เนี่ยเอาจริงๆแล้วพี่แบบ พี่ไม่ได้แบบเป็นนักเรียนที่แบบเรียนอย่างเดียวพี่เป็นเด็กกิจกรรมเหมือนพวกพวกเราใช่เป็นนักกิจกรรมดังนั้นคือพี่แบบทำทั้งสโมทำทั้งสภา
เป็น อ่าเป็นนักกิจกรรมด้วย อ๋อ
อ่าแล้วก็กิจกรรมในคณะก็คือร่วมกิจกรรมตลอดอ่ะ
ก็คือเป็นเด็กกิจกรรมคนนึง
เป็นเด็กกิจกรรมคนหนึ่งดังนั้นคือพี่ว่าถ้าเราอ่ะถ้าเราอยากมีประสบการณ์นอกจากความรู้เนี่ยพี่ว่าเราเรียนไปด้วยแล้วก็กิจกรรมไปด้วยมันก็ได้นั่นคือแต่เราต้องแบ่งเวลานะ
ครับ
ถ้าเรามีกิจกรรมเราก็ทำกิจกรรมแต่ว่าอย่าให้กิจกรรมเนี่ยกระทบกับการเรียนเรา
ก็คือขอให้แบบมีความรับผิดชอบในตัวเองว่าโอเคเราทำกิจกรรมแต่เราก็อย่าลืมมาเก็บเนื้อหาที่เราเรียนด้วยประมาณนี้
ใช่แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่ตอนที่พี่เรียนคือพี่จะทำคัมภีร์
คัมภีร์ของตัวเองเลคเชอร์เนี่ยครับ
ใช่ใช่เลคเชอร์แต่ว่าเลคเชอร์ของพี่ไม่ได้จดในสมุดเนี้ยแต่พี่จะแบบเอากระดาษ
อืม
เอ สี่ มาค่ะเป็นสองตอน
อ่
อ่าเป็นสองตอนแล้วก็คือ แบบซ้อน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 กันก็เหมือนกับคัมภีร์หนึ่งดังนั้นคือเวลาเราจับมันก็จะเป็นแบบครึ่งกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ยาวแล้วก็แบบหนาไปอย่างนี้เป็นเป็นวิชาวิชาไปอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็สรุปเลคเชอร์ตรงนั้น สุดท้ายคือก่อนช่วงที่จะสอบเนี่ยพี่ก็เอาแบบทุกอย่างประเด็นอะไรเงี้ยก็มาเลคเชอร์อีกทีมาสรุปหลักอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าในส่วนของงานสโมอะไรเงี้ยพี่ก็ว่ามันก็มีประโยชน์ในการบริหารคนในการรับฟังความคิดเห็นในในเรื่องของการกล้าแสดงออกในการแสดงความคิดเห็นในการรับฟังนั่นคือถ้าเราอยู่ในสำนักงานเนี้ยอยู่กับผู้ร่วมงานคนอื่นนะถ้าเราเป็นทั้งผู้ที่รับฟังได้เป็นคนที่ฟังได้เป็นคนที่พูดได้อะไรเงี้ย ถ้าทุกคนมีทักษะนี้ด้วยกันคือมันจะมีความ โต้แย้งกันในสำนักงานเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ฟังและผู้รับฟังที่ดีใช่ไหมดังนั้นคือแบบในสโมพี่ก็ว่าแบบให้เรียนรู้แม้ว่าเราจะทะเลาะกันแค่ไหนก็ตามเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับก็แบบเป็นก็อย่างน้อยคือการทำงานหรือว่าการทำกิจกรรมอื่นๆหรือว่าการใช้ชีวิตอื่นๆที่นอกเหนือจากการเรียนเนี่ยก็จะช่วยพัฒนาทักษะบางทักษะที่ว่าจะช่วยในการพัฒนาทั้งตนเองแล้วก็ทั้งในด้านการประกอบอาชีพด้วย
ใช่
ประมาณนี้
การประสานงานใช่สโมนี้ต้องประสานงานเยอะแยะ
ประสานงาน
ใช่แบบ
เยอะแยะแต่ว่าปีนี้โควิดปุ๊บอ้าว
เอา
ประมาณนี้
ค่ะเพราะว่าแบบไปทำงานชีวิตจริงอ่ะเจอเจอเพื่อนร่วมงานหลากหลาย หลากหลายความคิดหลากหลายปากหลากหลายอะไรแล้วก็ต้องแบบนี้
ก็แบบก็ต้องพยายามปรับตัวหรือว่าใช้ทักษะแบบในเรื่องการเข้าสังคมหรือว่าการปรับตัวด้วยประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ช่วงแรกๆพี่ก็แบบมีอารมณ์แบบร้องไห้กลับมาร้องไห้กับพี่นี่ว่าแบบโอ๊ยหนูรู้สึกแย่จังเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาแบบ เป็นแบบนี้กันอะไรอย่างเงี้ยอืมต้องเข้าใจ
ก็คือแบบแต่ว่าแบบอย่างน้อยคือเราก็เคยมีทักษะในการปรับตัวมาแล้วรอบนึงก็ในครั้งนี้มันก็ ช่วยให้แบบเราปรับตัวได้ดีขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วพี่พี่ชอบนะที่แบบคณะเปิดให้นักศึกษาสามารถไปฝึกงานในสถานที่ที่ทำงาน
อ่าสหกิจเทอมหนึ่ง
ใช่ใช่พี่พี่มองว่าทำให้เขาอะรู้ คือถึงถึงแม้ว่าไปแล้วอาจจะไม่ได้ตัวของเนื้อหาเนื้อกฎหมายอะไรแต่ว่าทำให้เขารู้ว่าสัมผัสในชีวิตของการทำงานอะ ว่าในสำนักงานคือจะมีคนประเภทไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็เห็นว่าเออเขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง ถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าน้องรู้ก่อนว่าตัวเองอะชอบ หรืออยากเป็นอะไรตั้งแต่ต้นอะพี่ก็แนะนำว่าให้น้องลงสหกิจในสิ่งที่น้องสนใจเพราะอย่างของพี่อะตอนนั้นน่ะพี่ฝึกงานอัยการเพราะพี่คิดว่าพี่สนใจในด้านนั้นแต่เข้าจริงๆมันมันมีจุดผันเพ หันเหแบบถ้าว่าแบบเฮ้ยฉันไม่เอาเรื่องของอัยการละอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีจุดเรื่องของคดีเรื่องอะไรที่เรารู้มาแล้วมัน มันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันก็
ประมาณประมาณว่าบางครั้งมันก็อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจเราอะไรประมาณนี้
ใช่พี่เลยคิดว่าเอ้ยฉันไม่อยากทำงานในอะไรที่จะต้องตัดสินชีวิตคน
หรือไปกระทบกับคนพี่ก็จะแบบเออไม่ไม่เอาสายนั้นอย่างเงี้ย
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้ข้อคิดหรือว่าข้อแนะนำหรือว่าเออได้แลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์แบบ พอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าแบบบางข้อมูลเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับซึ่ง ซึ่งผมเนี่ยก็คาดว่าแบบเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ความรู้หรือว่าได้ข้อคิดหรือว่าได้แนวทางหรือว่าได้อะไรต่างๆนานามากกว่านี้นะครับไปพอสมควรเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่จ๋ามากๆนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันในวันนี้ครับ
ครับ ครับ